ต้นไหนไปไหน ยืนไม่ได้ค่ะ
ไปวิ่งเลย
เราเดินลำแล้วกัน
ไม่ถามน้อง
太近了。
โอ้โหพี่เป้เขาจะบัง
พี่บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
พี่บ๊ายบายกล้องหน่อยแล้วพี่ ได้ เอาไว้เก็บไว้ดูดีกว่า ถ่ายรูปคงไม่ทัน
เอาเลยมา
จะชนน้องนะ
ไม่นำน้องได้ไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่มีข้าว วิ่งทำอะไรสักอย่าง
ค่ะไลฟ์ไม่ได้ ไลฟ์อยู่นะ แต่เมื่อกี้เต็มๆหน้าเลยนะคะ
นิดหน่อยหน่อยว่า
กำลังทำข่าว
น้ำลงข้างล่างเหรอ
สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ประชากรมากมายเลยค่ะ
นั่งวงไหนคะ
ทำไมอิจฉาพี่ อ๋อ
โอ้อากาศประเทศไทย ฮ้อน
ฮ้อนเหรอ
ฮ้อนหลาย
ฮ้อนหลาย
ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
ฮ้อนหลายไปว่าอะไร
แต่ว่าร้อนมาก
โอ้ย รู้จักกับใครจากใครอ่ะ
อ๋อ จากพ่อครับ
อ๋อจริงอ่ะ อ้าว ตกใจหมด
เอาห่างๆหน่อยอยู่เส้นแล้วกันอยู่เส้นนี้แล้วกัน
ถอยไปหน่อยค่ะ
ขยับออกมาค่ะ
เอาหลังเส้นได้ไหมหลังเส้นหลังเส้น ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย
ขึ้นไปละ
ได้ยัง ตอบโจทย์ไหม
ให้บูโบบ้างนี่
พี่โอมโอบบ้าง
เหนื่อยค่ะ ดิฉันเหนื่อย
ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลย
กล้องเติงไม่ได้ตั้งแล้วตอนนี้รัวอย่างเดียว
นั่นน่ะสิรัวอะไรกันไปวะ
ข่าวเชียวลูกเอ้ย
ถามว่ามึงยังไม่ได้ปรับกล้องไอ้ผี
ไม่ได้ปรับแล้วเนอะ นี่ไงก็ได้อยู่
มีการแยกประเทศ
ก็มี
ตัวบี้ อย่าเขินดิ โอ้ยทำไมเอาน้องไปตากแดดทั้งนั้นล่ะพวกแก ทำไมไม่เอามาอีกฝั่ง
ฝั่งนู้นตรงนู้นก็ได้
เอาไม่เป็นไร โอมอยากผิวเข้มขึ้น ร้อนนะตอนบ้าก่อน เดี๋ยวนะที่คางเมื่อกี้คืออะไรลูก มันฟินอะไรขนาดนั้นลูก เหลว เหลว อีดอกมึงกินอะไรกันกูตั้งกล้องไม่ติด
ขอยาดมกันนะ
ไปลูกไปนี่
ฉันถ่ายซีรีส์
โอ๊ย โอ้ไม่ยอมอย่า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 ยอม
เดี๋ยว
อยากรู้น้องยังไม่ทำอะไรเลย
มันข่มกันมันข่มกัน
โอ้
ตัวเอง ตัวเองจะโกรธเขาไหมถ้าเขาบอกว่าขอให้ถอยสัก2-3 ก้าวอ่ะ
อ่ะถอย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 
เออ ครับ ไม่เป็นไรครับจำได้ทุกตัวไอ้พวกเนี้ย ใครมาจบ ตามเอาหน้าทวิต เออเห็นไหมได้กันรู้ทุกคนด้วยรูปทีนี้มุมกว้างขึ้นด้วย
อีป้า
ถึงบัดนี้กูก็ยังตั้ง
ป้าใจสั่น โหยก็ว่าใส่อยู่หลัง
ไม่ได้ถ่าย
กูยังไม่ได้สักรูปเลยที่มันดี
อ๋อ
ๆเดี๋ยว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 
ใจเย็น
มึงเป็นกวางหรือเป็นอะไรง้อง้อนะ แพะเหรอ
ถ่ายรูปไม่ได้โ
ได้ไหม
เหนื่อย เหนื่อยไปแล้วไม่สบาย
เหมือนแบบไม่ได้เจอกันนาน
เอา
เอ้า มาถอดเสีย
อะไรนะครับ
หยุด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 ไอ้คุณจิ
เป็นปาร์ตี้ครับผม
โอ้เหนื่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว มีการตั้งกันระหว่างสองบ้าน เฮ้ยน่าสนใจนะเว้ยจัดกีฬาสีเนี่ย
โอ้ my god เหนื่อย
สู้ตาย
นี่คือของที่กินไปแล้วครึ่งนึง อ้าวเป็นไงมั่งลูกคู่
มองหน้ากันหน่อย มองหน้ากันมองหน้ากัน
บ่อยแล้ว
มองอีกครั้งก็ได้มองหน้ากันหน่อย
แบตจะหมดแล้วเนอะ แบตก็จะหมดแล้วเนอะ
พีคพี่บอกใครเรียก พีค พีคพีคพีค ฉันไลฟ์อะไรอยู่
ของเยอะ
ไม่เป็น
มุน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 
เราจะเอาน้องมารวม4 คนมันต้องถอยไปอีก2 เมตร
โอ้2 เมตร
รวม4 คนมันจะ
ได้ถอยค่ะถอย
ถอย
ถอยค่ะ
ถอยหน้าถอย ถอยนะครับจะได้วงกว้างๆนะครับ ถอยนะ โอเค เอายังวางแล้วนะ ไม่เป็นไรโอเค ได้ไหมได้แล้วใครเก้าอี้สูงๆมาอยู่ข้างหลังเนอะ
ฉันมีความทรมานมากกับแขน
โคเป็นผู้ชายหนูวันนี้
ดูสภาพหน้าก่อน
ก็ถ่ายไม่ได้นะคะ
ข้างหน้าอยากให้ข้างหน้าย่อมากเลย
ข้างหน้าย่อลงได้ไหมอ่ะ
ข้างหน้าย่ออีกได้ไหมคะ
นี่เรือผี
ไม่ได้ เตี้ยเลย
โอ้ย
เอาไม่กอดไปด้วยกันนะ กอดกัน เดี๋ยวกอดกัน อุ้ยโทษโทษ ต้องบัง อะไร
นี่
สองลูกเต็ม
好强
สาร
อ้าวพี่เป็ดนี่เข้าเทรนด้วยเหรอเนี่ย
แบตอะไร เอาเป็นแบบ
เอ้า ไม่มีเมมสำรองเหรอ เออโทษ ปล่อยเขาย่อเลย
อายังได้ยัง
ยังไม่ได้เลยค่ะ
เราจะแยกไหม
อะไรนะ
เราจะแยกเป็น
ไม่มีโอกาส
ไม่มีโอกาสเลยเหรอ
เอาใคร
ใครก็ได้ถ่ายได้เดี๋ยวก็ส่งรูปให้อยู่
มั่วเลยนะ
ถ่ายเราเลย
แล้วแต่ พี่หรอ
มีเฮีย พี
เนี่ยแต่ปี
โอ๊ยตายตาย เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งโอ๊ย
มึงกี้ในการบอกคนข้างหลังด้วย
พี่ของจริงนี่หว่า
เดี๋ยวกระจายให้ถ่ายรูปเดียวเนาะ
ค่ะ
เอาไปหน่อย เอาระยะเดิมเลยระยะเดิมเลย
แยกกันถอยจ้าถอยออกมาไม่ได้เออโอเคนั่นแหละดีแล้วลูกแยกแล้วก็ถอย
ไม่ย่อแล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
อันนี้ก็ไล่ใช่ไหม
ถอยหลังหน่อยครับดีมากถอยอีกถอยอีก2 เมตร2 เมตรถอยมาถอยมา
ระวังค่ะ
โอ๊ย มันจะไม่ถอยพี่ตี้ โอ้ย
คุณพระดิฉันเข้าไปไม่ได้แล้วนะคะทุกคน ดิฉันจะไลฟ์ที่นี่นะคะ ดูกันแล้วกัน ดูนี่วิ่งกัน เลือดไม่ไหลแล้วเนี่ย
ไม่ถอยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอย่ายกสูงมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
หนูขอไลฟ์ตรงนี้ละกัน เข้าไม่ได้ถ่ายเดียวไม่ได้เราพี่อ่ะ เก็บ moment ไว้ตรงนี้ละกันค่ะ
ก็เราแบบนี้
ถ่ายไปก่อนเถอะจ้าตอนนี้กูพึ่งไว้รูมอย่างเดียว
ปีไม่ได้อะไรเลย
ก็ถึงได้บอกไงว่าข้างหน้าต้องถอย
มาอยู่ที่พี่ถ่ายได้พันกว่า
ตอนนี้ถ่ายอะไรก็ถ่ายไปก่อนหัวใครก็ไม่เป็นไร
ค่อยไปเดียว
สติ๊กเกอร์เอา
พี่มองบนลูกพี่มองบน
มองกล้องบนบนหน่อยลูกกล้องบนหน่อยครับ
พี่มองบนหน่อย
พี่กล้องบนหน่อยลูกกล้องบนหน่อยกล้องบน
โอ้ยมองบนขนาดนั้น ดีเลยกูเก็บรูปไปใช้มองบนเลย อย่านะกูมีวาระโอกาสได้ใช้นะมองบนเนี่ย
ดูดูดูนะ
เมายา เอาไอโออยู่ฝั่งไหม แม่มันบัง
ได้นะคะ ป้าเอ้ยโทรศัพท์ ถ่ายกันถ่ายกัน ได้ เดี๋ยวดิมองหนึ่ง
ไม่เป็นไรเราใช้มุกเดิมได้เมตตาเธอไม่ได้เล่นนานแล้วนี่
คาบปากคาบไหน
หลังๆคนหลังๆมาสิเมตตาคืออะไรงงสิ
อะไรกัน ขอท่าเมตตา
กรุณาไปศึกษาเอานะลูก เมตตา
อันนี้ไง โอ้ยไม่ทันอีกแล้ว
โอ้ย
นี่ค่ะ
ถ่ายขึ้นโปรเจคเตอร์ไหม
ทีม มีความช่วยสุดฤทธิ์ นั่นแหละดิฉันจะซูมพี
เว้ย
นี่ค่ะ
ให้กอดบูมไม่ได้กอดหมีอะไรนะหมีลิคุมะ บอกให้กอดบูมไม่ให้กอดหมีลิคุมะ
ไอ้บูมห้าลูก เร็ว เร็ว เฮ้ยน้องไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว เอาไปแล้ว ไปแล้วเหรอ มา
อันไหน มีอะไรอีกวะ
หมดละ ไอ้เฟยอยู่ไหนวะ เฟยอยู่ไหนอะ
พี่เฟยนั่งอยู่อ่ะ
เฟยอยู่ไหน
คราวหน้ากูจะเอาบันได6ขั้นมาให้เช่า
จองไหมจอง
นี่ขนาดวันนี้เอาเก้าอี้มาคิดว่ากูคิดผิดแล้วกูหยิบตัวใหญ่มาก็ดี
น้องโฟค่ะ ได้แล้วนะ เดี๋ยวให้ของน้องก่อน ไอเฟยอยู่ไหนอ่ะ
น่าจะอยู่ข้างหน้า
เหรอ
เออเนี่ยเก้าอี้นั่นน่ะ
เป๊เฟ ไปไง เป๊ ไม่ทันแล้ว พี
ครับผมไปแล้วนะครับ
ของพี่แค่หน่อย
เจอกันครับ
ขอบคุณค่ะ
โบมโบ
โอ้ยเดี๋ยวเจอกันเด้อ
โบมโบม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเจอกันครับ
โบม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 
โอ้ยพอแล้วหนูพอแล้ว พี่หวานถ่ายสิ อุ้ยย้อนแสงฝั่งนี้ย้อนแสง ย้อน ย้อนย้อน
ลุกดีครับปิดเทอมครับ
ปิด
ปิดเทอมอยากทำอะไรทำไปเลยครับทำให้เต็มที่
แล้วแม่ไปไหนแล้วอ่ะ
เข้าเลยครับเข้าเลย
ไม่ได้ เข้าเหรอ ไป ย้อนแสงโทษนะโทษนะ พี่หันมาทางนี้ลูก
ขอโทษนะแอร์เย็นๆข้างในมีให้ถ่ายเขาบอกไม่เคยมาแสงแดดนะ
มันร้อนมันร้อน
คุณแม่ แม่อยู่นั่น เออไปเถอะไม่เป็นไรหรอกไม่หายหรอก เออน้องเข้าห้องแอร์
ไม่หายหรอกไม่ต้องกลัว
ข้างๆนี้ก็ได้
ขอถ่ายกับแม่ เราขอฟี่ก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ตัวเอง
ไม่
นี่โอ้
ไม่
นี่ไปวิว
เข้าไปเขาไม่ได้
นั่งตรงนั้นก็ได้ไหม เขาไม่ให้นั่งว่ะ
นี่ไงคุณแม่
นี่สวัสดีค่ะ
แล้วมันจะขวางทางคนอื่น เยอะว่ะ ร้อนมากเลยนะร้อน ร้อนแสงร้อนแสง
ปิ๊ก เปนั่งดีๆมันยังไม่พับเสร็จเลย
ใครจะถ่ายเอาตรงนี้นะให้เราหันหน้ามาทางนี้นะ นี่ครับหนึ่งสอง
น้อง
หนึ่งสอง เอาไปห้องเลย
My brother น้องพีน้องวิก Yeah, his name V V I C K
เราก็อยากฟี่อยากให้เราฟี่ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
เราอยากฟี่ให้เราฟี่ได้ไหมอ่ะ
พี่ได้พี่ได้
แฟนคลับสายตรงนี้ยืนไม่ได้นะลูกต้องไปเสียงข้างใน
Yeah, V I C โอ้เหนื่อย บ๊ายบาย โอเค